ก็ได้เจอพี่พลจากการแนะนำของรุ่นพี่ที่เป็นเทรดเดอร์ท่านหนึ่งนะครับ เขาแนะนำมาว่าถ้าอยากเริ่มต้นหรืออยากจะเรียนรู้วิธีการเทรดเนี่ย เอ่อพี่พลได้ทำช่อง YouTube ไว้ที่ชื่อ Trader Overseas นะครับพอเข้าไปติดตามแล้วก็รู้สึกว่าการพูดการอธิบายแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้าใจง่ายแล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตามพี่พลมาเรื่อยๆเลยครับเอ่อได้หลังจากได้ดูดู YouTube มาก็ได้มาติดตามทาง Facebook ได้มาดูวิธีการเทรดพี่พลรู้ว่าเป็นการเทรดแบบ pullback ใช้เส้น อี เอ็ม เอ เป็นหลัก แต่ว่าไม่ได้ไปแกะว่าพี่พลเข้าออกยังไง ก็หลักๆก็คือเป็นการตามดูแนวคิด แล้วก็วิธีการเป็นหลักครับผม อืมที่มั่นใจและเลือกพี่พลที่จะลงเรียนกับพี่พลน่าจะเป็นเพราะว่า เออเป็นเรื่องการสอน เป็นเรื่องของ mindset วิธีการสอน แล้วก็ผลงานของนักเรียนรุ่นอื่น ๆ ที่มาได้พูดคุยกับพี่พลทาง Facebook บ้างทาง YouTube บ้าง ก็เห็นว่าผลงานแต่ละคนค่อนข้างโดดเด่นนะครับเอ่อสไตล์การเทรดที่ผ่านมาก็จะเป็นแนวเอ่อ breakout ตามเทรนครับผม แต่ปัญหาหลักๆก็คือการ breakout win rate ไม่ดีครับผมทำให้บางครั้งก็พอแพ้บ่อยๆก็เป๋พอเป๋แล้วก็เริ่มมั่วครับผมนั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่แบบเราไม่ได้รู้จักหน้าเทรดดีพอไม่ได้ฝึกมากพอ แล้วก็ยอมรับในเงื่อนไขของหน้าเทรดเราไม่ได้ครับผมก็เลยทำให้เหมือนได้ได้ได้แล้วก็โดนได้แล้วก็โดนกดไปกดมาก็มั่ว สุดท้ายก็ไม่ไม่ไปไหนสักทีครับผมเอ่อหลังจากที่ได้เรียนเรื่องพื้นฐานมาแล้ว สิ่งที่แตกต่างไปชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ trade setup เรารู้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องเทรดแบบไหน แบบไหนควรรอ แบบไหนควรเข้า แล้วก็พอตรงนี้พัฒนาขึ้นปุ๊บ win rate ก็พัฒนาตามครับผมความความแตกต่างหลัก ๆ ของวิธีการสอนพี่พลน่าจะเป็นเรื่องของการทำ back test forward test แล้วก็การแนะนำจุดเข้าจุดออกต่างๆ เพราะว่าคอร์สส่วนมากน่าจะเป็นแค่วิดีโอ หรือไม่ก็จะเป็นการชี้ว่าเราทำหนึ่งสองสามสี่นะ แต่ว่าข้อจำกัดหลัก ๆ ของที่อื่นน่าจะเป็นเรื่องที่ว่านักเรียน ไม่สามารถนำไปใช้เองได้เมื่อไม่ได้มีอาจารย์ผู้สอนอยู่ แต่สิ่งที่พี่พลทำหลัก ๆ ที่ต่างก็คือการ เอ่อให้นักเรียนลงมือทำด้วยตัวเอง แล้วค่อยมาแนะนำมันจะทำให้นักการเอ่อเกิดกระบวนการเรียนรู้ครับผม เรียนรู้ว่า เราต้องทำหนึ่งสองสามสี่นะ แล้วเราไปผิดขั้นตอนไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็น่าจะเป็นเรื่องของการกดดันเรื่องการบ้าน <laughs> พี่พลค่อนข้างเอ่อเน้นย้ำเรื่องการบ้านค่อนข้างมาก แล้วก็ซึ่งมันเป็นผลดีเองต่อนักเรียนเองด้วยครับ ซึ่งที่อื่นก็คงไม่น่าจะมีครับ ปัญหาที่ติดขัดมากที่สุดน่าจะเป็นเอ่อที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเรื่องหน้าเทรดของเรา เราคิดว่าเรารู้จักดีพอ แต่ว่าพอถึงเวลาหน้างานเนี้ย เราเจอปัญหาด้านอารมณ์บ้าง ด้าน เอ่อ ไม่รู้จักว่าอันไหนควร อันไหน เอ้ย อันนี้ได้ อันนี้โดน พอสิ่งที่เรามาเรียนปุ๊บ เราเรารู้ว่า หน้าเทรดแบบเนี้ยเข้าได้นะ แต่แบบนี้อย่าเพิ่งเข้า เพราะเราเราได้รับการฝึกมามากพอจากการทำ back test ทำ forward test เราก็จะรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยโดนนะ แล้วมันจะเกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดได้เอ่อการชี้แนะจากโค้ชพี่พลแล้วก็พี่บอมเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยว่าตรงเนี้ยไม่ควรทำ ก็เนื้อหาที่เรียนจะเริ่มจากการปูพื้นฐาน Technical Analysis ต่างๆ นะครับ มีพูดได้เลยว่าแทบจะมีทุกมีทุกเรื่อง มีทุกศาสตร์ครบทุกอย่างเลย พอถึงเวลาก็พี่พลก็จะใช้กุศโลบายนะครับ บอกว่าไปทำการบ้านมา ไอ้ที่เราเรียนเรียนรู้มาเนี่ย ที่เราคิดว่ามันง่ายเนี่ย พอเราไปทำจริงอ่ะ มันง่ายไหมมันเป็นยังไง แล้วเราก็จะรู้เองว่า <laughs> มันไม่ง่ายเลย แล้วแต่แต่พอเราได้ setup มาฝึกปุ๊บ ก็จะมีพี่บอม พี่พลเนี่ยคอยมาช่วยแนะนำว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เราไปทำมาเนี่ย มีตรงไหนที่แนะนำแก้ไขได้บ้าง พอหลังจาก back test เสร็จแล้วก็จะนำมา forward test ต่อ แล้วเราก็จะมาเกิดกระบวนการเรียนรู้แบบนี้แก้ไขวนไปเรื่อยๆครับผม จนจะเป็นหน้าตกผลึก พอสุดท้ายแล้วเราจะตกผลึกเป็นหน้าเทรดของเราเองครับ เพียงพออย่างแน่นอนครับผม น่าจะเยอะเกินไปด้วย <laughs> เพราะว่าต้องดูหลายรอบ ดูหลายเป็นความรู้หลายชุดมากที่ดูรอบเดียวไม่น่าพอครับผม แน่นอนครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็เป็นสิ่งที่กระบวนการที่เราจะนำไปทดลองทดสอบแก้ไขปรับปรุงครับผม เออจริง ๆ การเรียนรู้จากวิดีโอของพี่พลอย่างเดียว ผมว่าแทบจะครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้วครับ ทั้งในแง่ของพื้นฐานแล้วก็การได้เห็นข้อผิดพลาดของนักเรียนรุ่นอื่นๆ เพราะจริง ๆ แล้วหน้าเทรดคล้ายๆกันข้อผิดพลาดมันก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ ดังนั้นผมค่อนข้างเชื่อมั่นมั่นใจอย่างมากว่าวิดีโอค่อนข้างสมบูรณ์ดีแล้วครับ ครับบรรยากาศในการเรียน ก็จำได้แม่นครับผมว่าได้นอนประมาณชั่วโมงกว่าๆ <laughs> เพราะว่าแน่นอนครับตื่นเต้น และ จะเล่าให้ฟังก็คือ จากการดูวิดีโอเรียนของรุ่นก่อนๆมา เราได้ยินเสียงพี่พล คอมเมนต์หน้าเทรดแต่ละคนแล้วแบบโอ้ เข้มข้นมาก <laughs> ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้ววันนั้นก็ยอมรับว่านอนไม่ค่อยหลับครับ แต่พอเข้าคลาสมาจริงๆนะ รู้สึกว่า ไม่ได้พี่พลไม่ได้ดุแบบ ไม่ได้ดุแบบไร้เหตุผลครับ เป็นการติเพื่อ ไม่อยากให้เด็กไปทำซ้ำอันไหนที่ไม่ดีจริงๆก็คือต้องโดนครับ ส่วนแน่นอนครับเพื่อนๆแต่ละคน ฝีมือไม่ธรรมดาครับ win rate บางคนก็ร้อยบางคนก็เก้าสิบกว่า พอเห็นปุ๊บเราก็แบบโอ้ยตายแล้วของเรา แปดสิบ <laughs> ไม่น่าไหว ครับเพื่อนๆทุกคนน่ารักมากครับ เวลาใครมีคำถามหรือมี อะไรเนี่ย ก็จะมาคุยแลกเปลี่ยนความคิด แลกเปลี่ยนหน้าเทรดกัน แล้วก็แนะนำจุดเข้าจุดออกว่า เอ้ย เราเข้าตรงนี้นะ เราเข้าตรงนี้นะ เอ้ย คนนี้เข้าดีกว่าเรานะ ตรงนี้ เอ้ย คุณเข้าช้าไปนะ เป็นการแนะนำ มันเป็นห้องที่ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็การพัฒนาได้ต่อเนื่องครับ เข้าคม stop สั้น เข้าแล้วพุ่งเลย เป็นจริงทุกประการครับ เพราะว่าฝึกมาก็ มีอยู่หลายไม้ที่เหมือน ห้านาทีปิด job ได้เลย สามนาทีปิด job ได้เลย บางทีถ้าโชคดีหน่อย นาทีเดียวก็ปิด job ได้เลย ทุกอย่างเป็นจริงครับผม หลังจากเรียนแล้วจังหวะการเข้าเทรดค่อนข้างคมขึ้นครับ บางที เราสามารถเข้าได้ก่อนปิดแท่ง สมมุติว่าปกติเข้าก่อนเข้าแท่งสิบห้าหรือเข้าแท่งห้านาที ถ้าเราได้รับการฝึกมามากพอบางทีเราเข้าตั้งแต่หนึ่งนาทีแรกสามนาทีแรกก็เข้าได้แล้ว เรา stop สั้นบางที ทำให้จบ ทำให้ถึง ที พี ได้เร็วขึ้นครับผม พี่พล ในสายตาของผมเองในฐานะนักเรียนก็ มองว่าพี่พลนั้นเหมือน เหมือนพี่ชายครับผม เป็นคนที่ จริงใจแล้วก็ใจดี คุยจริงๆคุยกับพี่พลได้แทบทุกเรื่องครับมีอะไรก็ปรึกษาปรึกษาได้ นอกจากเรื่องเทรดก็คุยได้ แต่แน่นอนครับเรามาอยู่ในคลาสการเทรดก็ อืม สิ่งที่ดีพี่พลก็จะแนะนำเราจะไม่ได้ไป ไปเพิ่มเติมอะไรมากมาย แต่สิ่งที่สำคัญที่พี่พลเน้นย้ำก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำทั้งหลายนะครับ อันไหนที่ อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตหรือว่า สิ่งที่พลเคยผ่านมาแล้ว มันไม่ work มันไม่ดีจริงๆพี่พลก็จะค่อนข้างดุค่อนข้างเน้นย้ำว่าเราอย่าไปเอาอย่าง แล้วทำไปแล้วมันจะเสียเวลาไปพี่พลพี่พลผ่านมาแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับคนที่สนใจผมคิดว่า คอร์สพี่พลน่าจะเป็นทางลัดที่สุดแล้วที่ที่ที่คิดว่ามีในตลาดตอนนี้ ถ้า มีกำลังทรัพย์ แล้วก็มี เอ่อกำลังกายกำลังใจมากพอ ก็แนะนำให้มาเรียนครับ จะได้ไม่ต้องไป วนหากับ อ่า ไม่ต้องไปวนกับความรู้ต่างๆ มากมายครับ เพราะพี่พลมี ประสบการณ์มีความรู้ตกผลึกมาค่อนข้างมาก ถ้าถามว่ากลัวว่าจะไม่ทันหรือจะไม่อะไร ก็มีข้อแนะนำว่าอาจจะต้องใช้แรงกาย แลกสละเวลา มาทำตามที่พี่พลแนะนำเยอะหน่อย หรือถ้ามีปัญหาจริงๆ พี่พลก็พร้อมช่วยเหลือเสมอครับ ถามเยอะๆ หรือเพื่อนถ้าพี่พลไม่ว่างจริงก็ถามเพื่อนๆได้ครับ ทุกคนพร้อมช่วยเหลือกันเสมอครับ สำหรับ คนที่เอาวิชาพี่พลไปเรียนแบบหรือไปสอน ก็ ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจในวิธีการเทรดของพี่พลมากน้อยแค่ไหน แต่แน่นอนครับวิชาของพี่พลก็ต้องเป็นเจ้าสำนักที่รู้ดีที่สุด ฉะนั้นถ้า จะเรียนจริงๆ ก็อยากแนะนำว่าลงกับเจ้าสำนักดีกว่าครับผม ครับสำหรับคนที่ได้เข้ามาเรียนแล้วหรือกำลังจะเข้ามาเรียนนะครับผมคำแนะนำแรกก็คือ ดูวิดีโอเยอะๆครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ดองวิดีโอแล้ว ผลลัพธ์ก็ค่อนข้างช้า อาจจะเนื่องด้วยว่าติดธุระไม่ว่างหรืออะไรก็ตามนะฮะแต่ก็ อยากกระตุ้นว่าลงมาเรียนแล้วทั้งทีก็ ให้ดูบ่อยๆดูเยอะๆดูซ้ำๆดูจดบางคนอาจจะบอกว่ารอบรอบสองรอบก็พอแต่ ผลลัพธ์ที่ ของเพื่อนในคลาสคนที่ทำเยอะผลลัพธ์ก็ได้เยอะจริงๆ อยากจะ ถ้าจะแนะนำจริงๆก็คือ อย่าดื้อครับ <laughs> พี่พลพี่บอมเอ่อถ้าพี่พลพี่บอมคอมเมนต์หรือว่าแนะนำอะไรมาขอให้ทำตามอย่างเคร่งครัดและก็ ขยันขันแข็งครับผม